ไม่เนี่ย
อัน โทรศัพท์เก่ามันเต็ม บัดนี้เนี่ย มีแต่เครื่องนี่
อันตรายแล้ว มันจะว่ามาฮอดอัน สารทหารนี่แล้ว
ติ
เนี่ยบางทีกระ ง่อมนึง งานแต่งอย่างปานนั้น
เหรอ โยมบ่ฮู้ไปขายของซุมื้อเลย
ตอนนี้
ก็ถวายแล้วก็เบื่อติ
ตามตัว
อันนั้นตัวติ
ไปทางนี้ต้องโตแล้วช่วงนี้เดี๋ยว
ค่ะ
เอา ไอ้ยังไม่เผลอถึงความสิเศร้า สิไข้ ว่า มันตายนะเขาตีว่า ใครเขาก็อยากสิเสี่ยงกัน
เขาตายติ
ว่าแล้วมันตายกันหลายนี่แต่ปัญหามัน
อืม
สาหัสถึงขั้นกันเนาะ
ค่ะ พี่เด้ไปพี่ลูกไป
เอามา มันธรรมดาเลย
อันยกไปธรรมดา
เอาไป
ไม่ต้องใส่ถุงลูก แบบไหนดี ไม่ต้องใส่
ว่าต้องใส่ถ้วยก็ได้เอามาอันที่เล็กก็ได้ แค่ไม่ต้องล้าง เอาฮอดมือใดล่ะโยมมะพร้าวดี
อันไหนเกาะ
ถือว่าฮอดที่เดือนว่า
เอาฮอดสิ้นเดือนบ่
เนี่ยฮอดที่เดือนค่อยว่ากัน เพราะมันนั่น
มากับมาชุกแล้วโห
ล้ามหลาย
แล้วก็ยกไปเลยลูก
พี่ได้ยกไปนะ
พี่ได้ไปถวายพันเตลูกอ่ะ
ยกอันนี้ไป
เอามะม่วงไปด้วยยกถาดไปแล้วก็กลับ เข้าไปเลยลูก เอาไปทีละอย่าง
ยกไปทีละอย่าง
ถ้าผุ่นป่วยว่าถ้าผุ่นเป็นยังไงเนี่ย
ทั้งใดเกาะ
อยู่บ้านน้องกระทิงป่วยบ่
บ่
กลับ
<laughs> กลับละกลับบัดนี้
เออ เอาเดี๋ยวสิ้นเดือนได้ เขามาไล่คุมได้ป่ะล่ะยังไม่เต็ม
โอ้เดี๋ยวให้ยายหนึ่งดึง
เนี่ยถึงก็ไม่ได้ไล่คุมค่ะ
ค่ะ
เขาเขียนว่าสีฮอดที่เดือนหมดแล้วเบิ่งสถานการณ์
สิ้นเดือนเนาะ ค่ะค่ะ